สวัสดีค่ะ Love Novel Channel by นุชพร้อมเสิร์ฟความบันเทิงส่งตรงถึงมือคุณด้วยนิยายรักโรแมนติกโรมานเรื่อง เงาใจในเพลิงพรหมวันนี้เสนอเป็นตอนที่ 21 ค่ะกำลังรอกันอยู่ใช่ไหมคะ ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ตั้งแต่ณชยดาได้รับรู้เรื่องราวความเก็บกดกับภาพที่ไม่น่าจดจำในอดีตของธนวัฒน์ รวมถึงเหตุผลที่ทำให้เขามั่นหมายกับวันวรุณเธอก็ไม่สามารถสลัดเรื่องราวของเขาออกจากความคิดคำนึงได้เลย ไม่รู้ทำไมเรื่องราวเหล่านั้นถึงยังวนเวียนอยู่ในหัวของเธอตลอดเวลา มันรบกวนจนเธอนอนไม่หลับ สุดท้ายจึงตัดสินใจเดินออกไปยืนรับลมที่หน้าระเบียงห้องของตัวเอง โดยไม่รู้เลยว่ายืนใช้ความคิดอยู่ตรงนั้นนานแค่ไหน รู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่ตกอยู่ในอ้อมแขนอบอุ่นของใครบางคน ไม่ต้องหันกลับไปมองก็รู้ว่าเป็นเขา ธนวัฒน์ซุกไซซอกคอหอมกลุ่นของเธออย่างอดใจไว้ไม่อยู่ มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ ตากน้ำค้างนานๆระวังจะไม่สบาย ฉันนอนไม่หลับ ก็เลยออกมายืนรับลมคิดอะไรเรื่อยเปื่อย บอกได้ไหมว่ากำลังคิดอะไรอยู่ ณชยดาหันกลับมาสบตาเขาก่อนที่จะตอบตามความจริง คิดเรื่องของคุณ ได้คำตอบหรือยัง หญิงสาวส่ายหน้าก่อนจะเบนหลบสายตาคู่นั้น สายตาที่ทอประกายคมกล้า จนเธอไม่อาจทนประสานสายตากับเขาได้ เขาเชยคางเธอให้หันกลับมาสบตาเขาอีกครั้ง พร้อมกับบอกความในใจให้เธอรับรู้ผ่านคำพูดของเขา ที่ผ่านมา ผมอาจจะไม่ได้แสดงออกให้คุณรู้ แต่ผมรักคุณมากนะยาดา และผมก็รู้ว่าคุณเองก็รักผม ผมไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าการได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคุณ อยู่กันแบบสามคนพ่อแม่ลูก เป็นครอบครัวที่อบอุ่นที่ผมไม่เคยมี คุณคงไม่รู้หรอกว่าที่ผ่านมา ผมต้องเผชิญกับเหตุการณ์เลวร้ายอะไรบ้าง สีหน้าและแววตาของธนวัฒน์บ่งบอกถึงความเจ็บช้ำ ยามเมื่อต้องเอ่ยถึงเรื่องราวที่เจ็บปวดที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ณชยดาเอื้อมมือไปกุมใบหน้าของเขาไว้อย่างอ่อนโยนด้วยมือทั้งสองข้าง เธอรับรู้ถึงความเจ็บปวดของเขาได้เป็นอย่างดี และอยากที่จะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดให้ชายที่เธอรัก รักมาตลอด รักไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่ความรู้สึกที่เธอมีต่อเขาอย่างมั่นคงเช่นนั้นเสมอ ฉันรู้ค่ะ คุณรู้อะไร คิ้วเข้มขมวดเข้าหากัน รู้เรื่องราวในอดีตที่เคยเกิดขึ้นกับคุณพ่อคุณแม่ของคุณ ใครเป็นคนบอกคุณ คุณพ่อเป็นคนเล่าให้ฉันฟังค่ะ มันเป็นความอัปยศของครอบครัวผม และเป็นเรื่องเลวร้ายที่เราไม่อยากที่จะเอ่ยถึงมัน ตอนนั้นพอลเองก็ยังเด็กมากเกินกว่าที่จะจำความได้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่นั่นเป็นข้อดี เพราะเขาจะได้ไม่ต้องจดจำเหตุการณ์เลวร้าย ที่คอยตามหลอกหลอนเหมือนที่ผมต้องเผชิญกับความเจ็บปวด มาจนถึงทุกวันนี้ เหตุการณ์นั้นมันผ่านมานานแล้วไม่ใช่เหรอคะ อย่าไปนึกถึงมันเลยนะ อะไรที่ทำให้คุณทุกข์ใจ ก็อย่าไปคิดถึงมัน คิดถึงแต่เรื่องที่ทำให้คุณมีความสุขดีกว่านะคะ โอเค งั้นเรามาพูดเรื่องของเรากันต่อดีกว่า เมื่อไหร่คุณจะรับปากแต่งงานกับผมเสียที ผมจะรอไม่ไหวแล้วนะ ณชยดาถึงกับอ้าปากค้างกับอารมณ์ที่เปลี่ยนไป ชนิดที่เรียกได้ว่าหักมุมสุดๆของเขา แต่งงานกันนะ ขอโอกาสให้ผมได้ทำหน้าที่พ่อ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยมีโอกาสได้ทำ เพราะไม่เคยรู้ว่าคุณได้ให้กำเนิดพยานรักของเรา ลูกสาวที่น่ารักที่ผมไม่เคยรู้ว่ามี แต่ตอนนี้ผมรู้แล้ว และจะไม่มีวันยอมให้คุณกับลูกหนีไปไหนได้อีก ฉันบอกหลายครั้งแล้วว่ายานินเป็นลูกของฉัน ของฉันคนเดียวเท่านั้น และฉันจะไม่ยอมให้คุณพรากลูกไปจากฉันเด็ดขาด น้ำเสียงติดจะเหวี่ยงวีน พอๆกับการหวั่นวิตก ผมไม่เคยมีความคิดที่จะพรากยานินไปจากคุณ นี่คิดจริงๆเหรอว่าผมต้องการแค่ลูก เปล่าเลยยาดา ผมอยากใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคุณ นั่นต่างหากที่ผมต้องการ ก่อนหน้านี้ผมทำไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรเราก็รู้กันอยู่ แต่ตอนนี้ผมมีอิสระมากพอที่จะทำตามความต้องการของตัวเอง แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับคุณด้วย แต่งงานกับผมนะยาดา ให้ผมได้ดูแลคุณกับลูก ผมไม่เคยขอร้องใคร แต่อยากจะขอโอกาสจากคุณ ถ้าคุณรักผมเหมือนที่ผมรักคุณ ก็รับปากแต่งงานกับผม เราจะลืมเรื่องทุกอย่างในอดีต และมาเริ่มต้นกันใหม่ ผมอยากอยู่กับคุณ และชดเชยเวลาที่เสียไปให้กับลูกของเรา ยานินไม่ใช่ คุณรู้ดีกว่าใคร และผมก็มั่นใจว่าผมเป็นพ่อของยานิน แต่ถ้าคุณยังไม่ยอมรับความจริง ผมมีบางอย่างให้คุณดู รอผมตรงนี้ก่อนนะ ธนวัฒน์เดินกลับไปที่ห้องของตัวเอง และกลับมาอีกครั้ง พร้อมซองเอกสารบางอย่าง เขายื่นมันไปตรงหน้าเธอ อะไรคะ หลักฐานที่ยืนยันว่าผมเป็นพ่อของลูกคุณ ณชยดารับมาเปิดดู แล้วก็หน้าถอดสีเมื่อเห็นเอกสารฉบับนั้น คุณรู้เรื่องนี้นานหรือยัง ไม่นาน ที่จริงผมไม่จำเป็นต้องตรวจ DNA ก็ได้ เพราะผมมั่นใจว่ายานินเป็นลูกของผม แต่ที่ต้องทำเพราะคุณไม่เคยยอมรับ ผมจึงต้องการหลักฐานมายืนยัน ทำไมคุณถึงใจร้ายนัก ไม่ใช่แค่ผม แต่กับลูกของเรา ยานินควรรู้ว่าใครเป็นพ่อของเขา ทำไมถึงต้องปิดบังผมเรื่องลูก น้ำตาของณชยดาไหลอาบแก้มเมื่อได้ยินคำพูดของเขา แววตาของเธอเจ็บช้ำเมื่อนึกถึงเรื่องราวในอดีต จากนั้นก็พูดในสิ่งที่ถูกเก็บกดไว้ในใจมานานออกมาจนหมดสิ้น แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไง จะให้ฉันใช้ลูกเป็นเครื่องมือดึงตัวคุณมาอยู่กับฉันอย่างนั้นเหรอ แล้วคู่หมั้นของคุณล่ะคะ คุณเคยนึกถึงความรู้สึกของเธอบ้างไหม คุณวันเธอไม่มีความผิด ฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ ฉันยอมรับนะคะ ว่ามันยากที่จะต้องเดินออกไปจากชีวิตคุณ และฉันเจ็บมากที่ต้องทำแบบนั้น แต่ฉันไม่เคยลังเล เพราะอะไรรู้ไหม เพราะฉันไม่อยากทำลายชีวิตรักของคุณ ฉันยอมรับว่าฉันผ่านช่วงเวลานั้นมาอย่างยากลำบาก แต่ฉันไม่เคยโทษคุณ และนึกขอบคุณด้วยซ้ำที่คุณได้มอบสิ่งที่มีค่าที่สุดให้กับฉัน ลูกคือชีวิตของฉันค่ะ เพราะเขาเป็นตัวแทนความรักที่ฉันมีต่อคุณ ธนวัฒน์เช็ดน้ำตาให้เธอ พร้อมกับประคองใบหน้าของเธอเอาไว้ ผมขอโทษที่เป็นต้นเหตุทำให้คุณต้องเสียใจ และขอโทษที่ไม่ได้อยู่กับคุณในช่วงเวลาที่ยากลำบากนั่น ยกโทษให้ผมนะยาดา ฉันไม่เคยโทษคุณ และอยากให้คุณเข้าใจว่าทำไมฉันถึงต้องจากไป เธอกุมมือเขาไว้ โดยไม่บอกเหตุผล รู้ไหมว่าผมเจ็บมากแค่ไหน เสียใจมากแค่ไหนที่คุณจากไปโดยไม่บอกลา ฉันก็เจ็บไม่ต่างจากคุณนักหรอก ฉันไม่ได้บอกลาคุณก็จริง แต่ฉันฝากจดหมายของคุณไว้ที่คุณวัน ผมไม่เคยได้รับมัน คุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม แต่ฉันฝากเธอไว้จริงๆ และฉันไม่เคยเรียกร้องอะไร เพื่อแลกกับการเดินออกไปจากชีวิตคุณ ฉันไม่มีหลักฐานมายืนยันคำพูดของตัวเอง แต่มันเป็นเรื่องจริง ผมไม่เคยคิดว่าคุณเป็นผู้หญิงที่เห็นแก่เงิน ผมไม่เชื่อเรื่องนั้น แต่ไม่เคยเข้าใจว่าอะไรที่ทำให้คุณทิ้งผมไป และมันทำให้ผมโกรธคุณมาก ถึงอย่างนั้นก็ไม่เคยหยุดรักคุณ และรู้สึกดีใจที่ได้เห็นคุณอีกครั้ง คงจะดีกว่านี้ ถ้าคุณไม่ได้มาพร้อมไอ้หนุ่มมาเซอร์นั่น ยิ่งเห็นคุณสนิทสนมกับมัน ผมก็ยิ่งหึง ก็เลย แกล้งฉันต่างๆนานา แถมยังเอาเรื่องของพี่จี๊ดมาข่มขู่ฉัน รอยยิ้มและแววตาเจ้าเล่ห์ปรากฏบนใบหน้าของธนวัฒน์ ถ้าไม่ใช้วิธีนี้ คุณก็ไม่มาจริงไหม ว่าแต่คุณไม่ได้รักเขาใช่ไหม หมายถึงชนน่ะเหรอ ใช่ ฉันรักเขา ให้ตายสิ คุณรักมันเหรอ แล้วผมล่ะ เขาแสดงอาการหงุดหงิดหัวเสียออกมาให้เห็นได้อย่างชัดเจน หึงเหรอคะ เขาคว้าตัวเธอเข้ามากอดไว้แน่น ใช่ หึงมาก ก็ผมรักของผม และไม่อยากให้ใครหน้าไหนมายุ่งกับคุณ ไม่ว่าใครก็ไม่ได้ทั้งนั้น คงยากหน่อย เพราะฉันเป็นเพื่อนที่ฉันรักมากที่สุด เขารู้ดีว่าเขาเป็นได้แค่เพื่อน และยอมรับมันได้ การจะกำจัดเขาออกไปจากชีวิตของฉัน บอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้ เขารักยานินมากด้วย ใช่สิ ถึงขั้นให้เรียกว่าพ่อเลยนี่ แต่ที่กับผมเรียกลุงณชยดาอดยิ้มไม่ได้เมื่อเห็นสีหน้าบึ้งตึง ไม่สบอารมณ์ของชายที่เธอรัก อย่าเมื่อเอ่ยถึงเรื่องนั้น อยากให้ลูกเรียกคุณว่าพ่อเหรอคะ แน่นอน ผมยังไม่ได้จัดการกับคุณเลยนะ ที่ไปโกหกลูกว่าพ่ออยู่บนสวรรค์ ทั้งที่ผมก็ยังมีชีวิตอยู่ คุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ลูกบอกคุณเหรอ ใช่ บอกตอนไหน ตอนไหนไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือทีนี้จะทำยังไงให้ลูกเข้าใจว่าพ่อของเขายังมีชีวิตอยู่ บอกว่ากลับลงมาจากสวรรค์เหรอ ขำตายล่ะ ตลกร้ายชัดๆ ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกค่ะ ฉันมีวิธีพูดกับลูก จริงเหรอ คุณว่าลูกของเราจะเข้าใจไหม ยานินเป็นเด็กฉลาด ถ้ามีเหตุผล ลูกต้องเข้าใจแน่นอน อย่ากังวลเรื่องนั้นเลยนะคะ ฉันจัดการเอง เราเคลียร์กันทุกเรื่องแล้วนะ คุณจะรับปากแต่งงานกับผมได้แล้วใช่ไหม มีปัญหาอะไรอีกละยาดา น้ำเสียงบ่งบอกถึงความหงุดหงิด ความอดทนเริ่มสิ้นสุด และพร้อมที่จะอาละวาดได้ทุกเมื่อ อย่าให้ถึงขั้นต้องจับมือคุณเซ็นชื่อในใบทะเบียนสมรสเลยนะ อย่าคิดว่าผมไม่กล้า ฉันแค่จะขอเวลา นานแค่ไหน คุณต้องการเวลาอีกนานเท่าไหร่ ถึงจะตอบตกลงได้บอกมา ขอฉันคุยกับลูกและพี่พัดก่อนนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ฉันอยากให้พวกเขารับรู้จากปากของฉันเอง ได้ ผมให้เวลาคุณ2 วัน แค่2 วัน พี่คะ ทำไมคุณถึงเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้ นี่แหละตัวผม ผมเป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ยังไม่ชินอีกเหรอ ไม่ คุณจะเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้ทุกเรื่องไม่ได้นะคะพีท ธนวัฒน์ยิ้ม พร้อมกับกระชับอ้อมแขน ชอบจัง เวลาที่คุณเรียกชื่อผมแบบนี้ ต่อไปนี้ขอสั่งให้คุณเรียกผมว่าพีทอย่างนี้ตลอดไป เข้าใจนะ ยิ่งว่าเหมือนยิ่งยุ โอเค คุณมีเวลา2 วัน แค่2 วัน ผมก็จะอกแตกตายอยู่แล้วรู้ไหม เมื่อเห็นเธอนิ่งไป ทำให้เขาต้องเอ่ยถาม คุณโกรธผมเหรอยาดา เปล่าค่ะ แต่ฉันกำลังใช้ความคิดว่าจะจัดการกับเผด็จการอย่างคุณยังไงดี ผมสัญญาว่าจะเผด็จการให้น้อยลง และจะฟังคุณให้มากขึ้น อย่างนี้ดีไหม ดีมากเลยค่ะ เขาสบตาเธอด้วยแววตาหวานซึ้ง บ่งบอกความในใจที่เขามีต่อเธอ ก่อนจะตรึงท้ายทอยของเธอไว้ พร้อมกับแนบเลียวปากร้อนระอุลงมาอย่างช้าๆ ปากอิ่มเผยออก เมื่อริมฝีปากร้อนบดเบียดแนบแน่น การตอบสนองของเธอเป็นไปอย่างเชื่องช้าและอ่อนโยน และเขารับมันด้วยกิริยาเดียวกัน ไม่เร่งรัดให้เนื้อนุ่มชอกช้ำ เธอเปิดโอกาสให้เขารุกรานเข้าไปในปากเธอด้วยความเต็มใจ จุมพิษที่เขามอบให้ วาบหวามดูดดื่ม จนเลือดในกายสูบฉีดแรงขึ้นณชยดารู้สึกได้ถึงความอบอุ่นจากกายเขาที่โอบล้อมรอบตัวเธอ กายบางสั่นสะท้านไปกับความสุขที่อ่อนหวานและคนเร่าร้อน เมื่อยามที่ทรวงอกของเธอบดเบียดอยู่กับอกแข็งแกร่งของเขา เธอขยุ้มเสื้อนอนเขาไว้แน่น ธนวัฒน์ถอนริมฝีปากออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนเป้าหมาย เขาเริ่มซุกไซไปตามแนวกราม พร้อมกับสูดดมความหอมจากเนื้อนวล เขาดื่มด่ำความอ่อนนุ่มจากตัวเธอที่เขาโหยหามานาน และจูบละไปเรื่อย ไม่ว่าจะเป็นหลังใบหู ลำคอละหง ก่อนจะวกกลับมาจูบไล้ไปทั่วใบหน้า พร้อมกับกระซิบสั่ง โอบแขนรอบตัวผมยาดา เขาต้องการให้เธอกอดเขา นิ้วของณชยดาค่อยๆคลายจากเสื้อเขา แขนของหญิงสาวไต่ระดับสูงขึ้น ข้างหนึ่งโอบรอบคอเขา และอีกข้างหนึ่งพาดอยู่ที่บ่าของเขา เสียงหายใจสะท้านหลุดออกมาจากปากเธอ ธนวัฒน์เพลิดเพลินกับการจุมพิษเธอจนยากที่จะหยุด แต่จำเป็นต้องหยุด เมื่อสัมผัสได้ว่าลมหายใจของเขาเริ่มไม่มั่นคง เขาคงต้องหยุดการกระทำของตัวเองไว้แต่เพียงเท่านี้ ก่อนที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ แม้จะไม่เคยชินกับการหักห้ามใจ แต่ก็จำเป็นต้องทำ ธนวัฒน์ค่อยๆขยับตัวออกห่างจากเธออย่างไม่เต็มใจ ถึงเวลาที่ผมต้องหยุดเรื่องนี้ ขณะที่ผมยังทำได้ คำพูดของเขาดึงสติของเธอให้กลับมาจากโลกอันแสนอบอุ่น จากความสุขทางกายที่เขามอบให้ ใบหน้าของณชยดาแดงก่ำ เมื่อรู้ว่าตนเองเผลอไผลไปกับสัมผัสของเขา ดึกมากแล้วไปนอนกันเถอะ เขาอุ้มตัวเธอเข้ามาไว้ในอ้อมแขน คุณจะทำอะไร ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ผมไม่ทำอะไรคุณหรอก แค่จะพาคุณไปนอนเท่านั้น ผมจะอดใจรอจนกว่าเราจะแต่งงานกัน แต่อย่าให้ผมรอนานนักก็แล้วกัน ทนไม่ไหวขึ้นมา คุณจะโดนปล้ำไม่รู้ตัว ธนวัฒน์วางหญิงสาวลงบนเตียงก่อนจะห่มผ้าให้เธอ นอนได้แล้ว ก็คุณเล่นนั่งจ้องหน้าฉันอยู่แบบนี้ แล้วจะให้ฉันนอนหลับลงได้ยังไง นี่ก็ดึกแล้ว คุณควรนอนได้แล้วนะคะพีท จะให้ผมนอนกับคุณที่นี่เหรอ น้ำเสียงที่เอ่ยถาม สดใสราวกับปลากระดี่ได้น้ำ ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น ฉันหมายถึงให้คุณกลับไปนอนที่ห้องของคุณต่างหาก อย่ามามั่วนิ่มแถวนี้เลยนะ ไปสิคะ ฉันง่วงแล้ว ธนวัฒน์มีสีหน้าที่ผิดหวังสุดๆ เขาถอนหายใจอย่างแรงก่อนที่จะเอื้อนเอ่ยวาจา ไปก็ได้ ฝันดีครับ เขาโน้มตัวลงไปจูบริมฝีปากเธอบางเบา ก่อนจะผิวปากเดินออกไปอย่างคนอารมณ์ดี เขาจะไม่ปล่อยให้เธอต้องนอนหนาวคนเดียวแบบนี้อีกนานนักหรอก สายวันต่อมา ในขณะที่เด็กๆกำลังวิ่งเล่นกันอยู่นั้นณชยาดาได้โทรศัพท์ไปหาพัชชา เพื่อปรึกษาเรื่องบางอย่าง รอสายอยู่สักครู่อีกฝ่ายก็กดรับ ดามีเรื่องสำคัญอยากจะขอคำปรึกษาจากพี่พัฒค่ะ จะคุยกับพี่เรื่องคุณพีชใช่ไหม พี่พัฒทราบได้ยังไงคะ ก่อนพี่จะกลับมาที่นี่ คุณพีชบอกกับพี่ว่าเขารักดา และอยากจะแต่งงานกับดา พี่พัฒมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้คะ พี่คิดยังไงไม่สำคัญ สำคัญที่ดาคิดยังไงกับเขาต่างหาก ดารักเขาเหมือนที่เขารักดาหรือเปล่า ดารักเขาค่ะพี่พัฒ ในเมื่อใจตรงกัน ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะปฏิเสธคำขอแต่งงานของเขาจริงไหม หรือว่าที่ลังเล เพราะดาคิดมากเรื่องที่ตัวเองเป็นต้นเหตุให้คุณพีทถอนมั่นกับคู่มั่นของเขาณชยดาใช้ความเงียบแทนคำตอบ เลิกคิดเรื่องนี้ไปได้เลยดา ถ้าคุณพีทคิดจะแต่งงานกับคู่มั่นของเขา ก็คงแต่งกันไปนานแล้ว ไม่รอให้เวลาล่วงเลยมานานแบบนี้หรอก ทั้งที่ดาเองก็ไม่ได้อยู่สร้างปัญหาอะไรให้กับพวกเขาด้วยซ้ำ ฉะนั้นก็ไม่ต้องเก็บมาคิดให้เปลืองสมองเข้าใจไหม พี่พัดรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอคะ คุณพีทเป็นคนเล่าให้พี่ฟัง ถ้าอย่างนั้นพี่ก็คงรู้แล้วว่าใครเป็นพ่อของยานิน ใช่ และพี่ก็ดีใจที่สุดท้ายพี่ก็ได้รู้ความจริงเสียที ดาขอโทษที่ต้องปิดบังเรื่องนี้ เราอย่าพูดเรื่องที่มันผ่านไปแล้วเลยนะ มาพูดเรื่องปัจจุบันของดากันดีกว่า สรุปว่าดาตอบเขาไปว่าไง ดายังไม่ได้ให้คำตอบเขาเลยค่ะ ดาขอปรึกษาเรื่องนี้กับพี่พัดก่อน แล้วก็จะต้องคุยกับยานินด้วย พี่พัดคิดยังไงคะ เห็นด้วยไหม ถ้าดาจะตอบตกลงแต่งงานกับเขา ถ้ามันเป็นความสุขของดา พี่ก็ต้องเห็นด้วยอยู่แล้ว และคุณพีทเองก็รักดากับลูกมาก พี่มั่นใจว่าเขาจะดูแลและปกป้องดากับยานินได้อย่างแน่นอน ยานินจะได้มีครอบครัวที่อบอุ่น อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกเสียที แล้วคุยเรื่องนี้กับลูกหรือยัง ยังเลยค่ะพี่พัดดาอยากได้คำปรึกษาจากพี่พัดก่อน ดาตั้งใจจะคุยกับลูกคืนนี้ พี่พัดไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ ถ้าดาจะแต่งงานกับเขา อะไรที่มันเป็นความสุขในชีวิตของดา พี่สนับสนุนเสมอ และดีใจที่ดาจะได้คู่ชีวิตที่ดีอย่างคุณพีท ดากับลูกจะได้มีความสุขเสียที ทีนี้ก็เหลือแต่ยานิน ยานินต้องดีใจมากแน่ๆ เพราะยานินรักคุณพีท แต่งงานกันแล้วจะอยู่ที่ไหน ดายังไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยค่ะ นี่ถ้าซันรู้ว่าดากับยานินจะต้องย้ายไปอยู่ที่ไร่ของคุณพีท โดยที่ซันตามมาอยู่ด้วยไม่ได้แล้วก็ต้องอาละวาดหนักแน่ ติดน้องขนาดนั้น ยานินก็รักและติดพี่ซันมากเหมือนกันค่ะ ไม่เป็นไรซันปิดเทอมเมื่อไหร่พี่จะส่งตัวไปให้ดาช่วยเลี้ยง แล้วจะไม่คิดถึงเหรอคะคิดถึงก็ไปหาได้นี่ว่าแต่ตอนนี้เด็กๆอยู่ที่ไหนวิ่งเล่นอยู่ข้างนอกค่ะสนุกจนลืมพ่อกับแม่เลย ไม่ลืมหรอกค่ะก็ได้คุยกันทุกคืนอยู่แล้วนี่คะดาเองก็กำลังเร่งเขียนงานอยู่เหมือนกันเสร็จเมื่อไหร่จะได้พาซันกับยานินกลับบ้าน คุณพีทคงจะยอมหรอกต้องยอมค่ะดาจะคุยกับเขาเรื่องนี้เองว่าไงว่าตามกัน ทั้งคู่คุยกันอีกพักใหญ่ก่อนจะวางสาย พี่สาวของเธอเห็นด้วยและสนับสนุนให้เธอแต่งงานกับเขาทีนี้ก็เหลือแต่ความรู้สึกของลูก แม้ว่าพอจะคาดเดาคำตอบของลูกได้แต่ก็ยังอยากที่จะฟังจากปากของลูกเอง ก่อนนอนคืนนั้นณชยดาได้สอบถามถึงความรู้สึกของลูกว่ารู้สึกอย่างไรกับธนวัฒน์ และคำตอบที่ได้รับก็ไม่เกินความคาดหมาย หนูรักลุงพีทและอยากให้ลุงพีทแต่งงานกับแม่ดา ยานินจะได้มีพ่อเหมือนคนอื่นๆยานินอยากให้ลุงพีทเป็นพ่อของยานินค่ะณชยดาถึงกับน้ำตาซึมเมื่อได้ยินคำตอบของลูก ยานิสาเห็นเช่นนั้นก็รีบกอดเธอเอาไว้พร้อมกับเลียนแบบคำพูดปลอบใจที่เธอมักจะพูดกับลูกเสมอ ไม่ต้องร้องไห้นะคะคนดียานินอยู่นี่แล้วหนูขอโทษและสัญญาว่าจะไม่พูดเรื่องนี้อีกหญิงสาวกอดลูกไว้แนบอก ไม่จำเป็นต้องขอโทษแม่หรอกลูกเพราะลูกไม่ได้ทำอะไรผิด หนูทำให้แม่ดาเสียใจจนต้องร้องไห้ แม่ไม่ได้ร้องไห้เพราะเสียใจ แล้วแม่ดาร้องไห้ทำไมคะ ยานิสาเช็ดน้ำตาให้มารดา แม่ร้องไห้เพราะดีใจต่างหากลูกอยากได้ลุงพีทเป็นพ่อของลูกใช่ไหม ยานิสารีบพยักหน้าตอบที่จริงแล้ว ลุงพีทเป็นพ่อของลูกจริงๆแต่แม่ดาเคยบอกว่าพ่ออยู่บนสวรรค์ไม่ใช่เหรอคะ แม่ไม่อยากให้ลูกเสียใจก็เลยบอกไปแบบนั้นตอนนั้นแม่กับพ่อมีปัญหากัน เราก็เลยต้องแยกกันอยู่ แล้วตอนนี้จะกลับมาอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ ลูกอยากให้เป็นแบบนั้นไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะแม่กับลุงพีท หนูเรียกพ่อพีทได้ไหมคะ ได้สิคะลูกคิดยังไงถ้าแม่จะแต่งงานกับพ่อพีท วิเศษไปเลยยานินอยากให้เราอยู่ด้วยกันยานินจะให้พ่อพีทไปส่งที่โรงเรียนทุกคนจะได้รู้ว่ายานินก็มีพ่อเหมือนคนอื่นๆจะได้ไม่ต้องโดนล้อเรื่องนี้ หนูน้อยยิ้มออกมาอย่างมีความสุข หนูเคยถูกเพื่อนล้อเรื่องนี้ด้วยเหรอคะเขาล้อหนูว่ายังไง เขาบอกว่าหนูเป็นลูกไม่มีพ่อแต่ยานินเถียงกลับไปว่ามี แต่พ่อของยานินอยู่บนสวรรค์ยานิสาตอบด้วยความไร้เดียงสา คำตอบของลูกทำให้ณชยดาถึงกับอึ้งไปเพราะลูกไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้เธอฟัง แม่ดากับพ่อพีชจะแต่งงานกันเมื่อไหร่คะ ยังไม่รู้เลยลูก แม่ขอมาคุยกับลูกก่อน ลูกเห็นด้วยใช่ไหม ถ้าแม่จะแต่งงานกับพ่อของลูก เห็นด้วยค่ะ งั้นก็นอนได้แล้ว พี่ซันหลับไปแล้วเห็นไหม ยานินอยากให้แม่ดานอนด้วย ได้เลยลูก ณชยดาล้มตัวลงนอน พร้อมกับดึงตัวบุตรสาวเข้ามากอด ก่อนจะหลับไปด้วยกันในเวลาต่อมา ณชยดาตัดสินใจเดินเข้าไปในห้องของธนวัฒน์ในเช้าวันต่อมา ซึ่งเขากำลังแต่งตัวอยู่ในขณะนั้น ว่าไง มีอะไรหรือเปล่าถึงเข้ามาหาผมที่นี่ เขาหันมาเอ่ยถาม ก่อนจะหันกลับไปหยิบเสื้อเชิ้ตมาสวมใส่ ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณ ธนวัฒน์เดินมาหยุดยืนตรงหน้าเธอ พูดมาได้เลย แต่งตัวให้เสร็จก่อนก็ได้ค่ะ ฉันรอได้ คุณก็ช่วยผมสิ จะได้เสร็จไวๆ เขาพยักหน้าเป็นเชิงบอกให้เธอติดกระดุมเสื้อให้เขาณชยดาถอนหายใจก่อนจะทำตามคำขอของเขา มีอะไรจะคุยกับผมก็พูดมาได้เลย ฉันตกลง ตกลงอะไร พูดมาให้ฟังชัดๆสิ ฉันจะแต่งงานกับคุณ ธนวัฒน์คว้าร่างของเธอไว้ในอ้อมกอด สีหน้าและแววตาของเขาบ่งบอกถึงความดีใจ ที่เธอรับปากจะแต่งงานกับเขา พูดจริงใช่ไหม เขาย้อนถามด้วยน้ำเสียงจริงจัง จริงค่ะ คุณรู้ไหมว่าผมดีใจที่สุดเลย ที่คุณรับปากแต่งงานกับผม รอเดี๋ยวนะ ธนวัฒน์เดินไปหยิบกล่องแหวนที่อยู่ในลิ้นชัก พร้อมกับนำมันมาสวมที่นิ้วนางด้านซ้ายของเธอ และยกมือข้างนั้นขึ้นมาจูบ หญิงสาวเผลอตัวขบริมฝีปากตัวเอง แก้มทั้งสองข้างแดงก่ำด้วยความขัดเขิน ผมอยากมอบแหวนวงนี้ให้คุณนานแล้ว แต่เพิ่งจะมีโอกาสได้สวมมันให้คุณก็วันนี้เอง ชอบไหม ชอบค่ะ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้คุณมีเจ้าของแล้วนะ และผมก็ห่วงคุณมากด้วย ณชยดาเผลอยิ้ม ยังไม่ทันไร เขาก็แสดงความเป็นเจ้าของในตัวเธอแล้ว ยานินรู้เรื่องนี้แล้วใช่ไหม รู้แล้วค่ะ ฉันคุยกับลูกเมื่อคืน ลูกว่ายังไงบ้าง เขาดีใจค่ะ ลูกอยากให้ฉันแต่งงานกับคุณ ธนวัฒน์กอดหญิงสาวไว้ในอ้อมแขน เราไปบอกข่าวดีนี้ให้ทุกคนรู้กันเถอะ ผมอยากจะแต่งงานกับคุณสักวันนี้พรุ่งนี้เลย ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี จะใจร้อนอะไรขนาดนั้นคะ ช้าเกินไปด้วยซ้ำ พรุ่งนี้เราไปจดทะเบียนสมรสกันนะ ตามใจคุณเลยค่ะ ณชยดารู้ดีว่าถึงพูดคัดค้านไปก็เท่านั้น พูดไปก็เสียเวลาเปล่า พอถึงยังไงเขาก็คงไม่ยอมอยู่ดี ตามผมมา ธนวัฒน์ฉุดมือเธอให้เดินตามเขาไป ก็จบลงไปแล้วนะคะกับความสนุกของ EP นี้สำหรับ EP หน้า มาดูกันนะคะว่า ยานินจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์วิกฤตอะไรบ้าง คลิปหน้ามีคำตอบค่ะสำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ